สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ นี่เจ๊ตุ่มก็มา ป้อนนมวัวมารวยนะคะ ดูนอนนอนหมดสภาพเลยนะคะ พี่น้อง ถ้าจะรอดหรือไม่รอดเนี่ย แม่ก็อยู่ไม่ห่างเลยนะ แม่ก็นั่งเฝ้าไม่ห่างเลย แม่ก็ไม่หนีไปไหนเลยเนี่ย แม่หมู ดูนมแม่หมูคัดเต่งตึง แม่หมูไปแล้ว โอ้ยพี่น้องไม่รู้จะรอดหรือเปล่า มารวยเอ้ยตื่นเว้ย ตื่นตื่น ให้กินนมแล้วนอนหมดแรงค่ะ พอเกิดมาเขาไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงเนาะกินนมแม่ไม่ได้แล้วก็ซื้อนมมา ป้อนเขา หมดไป ครึ่งขวด ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ แม่หมูอยู่ด้านนู้นนอนอยู่ก็เฝ้าลูกไม่ห่างหรอก ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ